สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาชมเรตติ้งโซ่เวรี แล้วก็บทสรุปของแต่ละตัวละครกันค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับละครมาแรงแห่งปีก็ว่าได้ค่ะสำหรับละครเรื่องโซ่เวรีของค่ายนีโน่บราเดอร์ที่นำโดยผู้จัดคนเก่งค่ะ คุณนีโน่เมทนีแล้วก็คุณหนิงปณิตาค่ะสำหรับเรตติ้งสามตอนสุดท้ายค่ะ ก็คือตอนที่ สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า ค่ะ เรตติ้งจบไปที่ หกจุดแปด เจ็ดจุดสอง แล้วก็ แปดจุดหนึ่ง ค่ะ และยอดชมสดในไลฟ์เกิน สองแสนห้าหมื่น แล้วจ้า แล้วก็ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ด้วยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพอเห็นยอดชมสดในเฟซเกิน สองแสนห้าหมื่น ในเบรกแรกนะคะ ก็แอบมีความหวังนิดๆนะคะว่าน่าจะได้สองหลักค่ะ แต่ผลออกมาได้เกินแปดก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งค่ะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าคนดูทีวีก็น้อยลงหรือเปล่านะคะ ก็เลยมาออนไลน์กันมากขึ้นค่ะ โอเคค่ะ เอาเป็นว่าเรามาพูดถึงเรื่องโซ่เวรีสำหรับสามตอนสุดท้ายกันดีกว่าค่ะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ประทับใจด้วยเหมือนกันนะคะ เป็นละครที่ชมแล้วรู้สึกว่าตัวบทนักแสดง acting ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ จนถึงตอนสุดท้ายแล้วเนี่ย บอกได้เลยนะคะว่าประทับใจทุกฉากทุกตอนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคู่ของพระนาง คู่ของพระรอง หรือแม้แต่นางร้าย รวมถึงนักแสดงเด็กน้องแม็กกับน้องฟอร่าที่รับบทเป็นนิกกับรีน่าแล้วเนี่ย ก็ถือว่าสอบผ่านกันทุกบททุกตัวละครเลยจริงๆค่ะ คะแนนเต็มร้อยแม่อ้อยไม่ขอหักเลยแล้วกันนะคะ ก็คือเป็นความรู้สึกส่วนตัวจริงๆค่ะ อย่างฉากที่พระเอกถูกยิงแล้วนางเอกมีความเป็นห่วง หรือแม้แต่การหลุดพูดออกมานะคะว่าคุณต้องอยู่กับฉันกับลูกของเรานะ ก็มีอารมณ์ความรู้สึกออกมาเลยค่ะว่ามีความเป็นห่วง มีความรักแล้วก็ความอัดอั้นออกมาค่ะ ก็หลุดออกมาประมาณนั้นค่ะ ก็จะมีความกล้าๆกลัวๆอยู่ในตัวค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับออกมากับคุณพ่อนะคะ ว่ากำลังท้องลูกอีกคนอยู่ค่ะ ก็จะประมาณนั้นค่ะ และก็ต้องมาเสียน้ำตาให้กับบทของชัดชัยค่ะในฉากที่ก้มลงกราบพ่อของนางเอกนะคะ เพราะต้องการที่จะให้พ่อของนางเอกเนี่ยอภัยให้กับตนเองแล้วก็ปรินนะคะ ก็จะประมาณนั้นค่ะ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้นะคะ เราก็จะมีความหมั่นไส้พ่อของพระเอกมากๆ ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเอง ไม่คำนึงถึงความรู้สึกของใครเลย แต่พอมาถึงฉากนี้ฉากเดียวนะคะ เรากลับลืมเรื่องร้ายๆมาซะงั้นค่ะ แล้วก็มาถึงนางอิจฉาคนนี้ค่ะ ที่ไม่มีแม้แต่จะสำนึกจริงๆค่ะ อย่างนภาสิริค่ะ ที่ยอมรับเลยนะคะว่าเรื่องนี้ค่ะกุ๊กกิ๊กถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกของตัวละครออกมาได้อย่างดีเยี่ยมจริงๆค่ะ ที่คิดว่าตัวเองเนี่ยแน่ตั้งใจที่จะมาหลอกปรินแต่ก็โดนปรินซ้อนแผนเอาซะงั้น จนโดนท่านทวีนะคะ สั่งลูกน้องทำร้ายก็จะประมาณนั้นค่ะ รวมถึงตอนที่นภาสิรินะคะ รู้ว่า นิกกับรีน่าเนี่ยเป็นลูกของพระเอกกับนางเอก จึงวางแผนลักตัวพานิกกับรีน่ามานะคะ ก็จะออกความเป็นโรคจิตนิดๆนะคะ ที่ชมแล้วเนี่ยค่ะก็มีความน่ากลัวทีเดียวเหมือนกันนะคะว่าตัวเองเนี่ยจะควบคุมสติได้หรือไม่ค่ะ และในส่วนบทของคู่รองนั้นนะคะ ระหว่างบอสชนกันกับมินบารมิตาค่ะ ก็เป็นอะไรที่เคมีลงตัวทีเดียวเหมือนกันค่ะ นอกจากจะมีความดราม่าแล้วเนี่ย ในฉากที่บอสผิดหวังเมื่อรู้ว่าพ่อของตนเองเป็นพ่อของปรินด้วยเช่นกันเนี่ย การหลั่งน้ำตาเสียใจผิดหวัง แต่ก็ได้กวินาเนี่ยค่ะมาคอยเตือนสติให้ และก็มีความกุ๊กกิ๊กกันไปในตัวค่ะ และนอกจากเราจะชมกันในแบบดราม่าจัดหนักแล้วเนี่ย พอตัดมาที่ป้าของกวินากับกวินาก็มีความฮามาทันทีเลยค่ะ ก็ไม่รู้เลยค่ะว่าจะมาได้จังหวะทีเดียวค่ะ ผู้จัดก็อาจจะอยากให้มีอะไรที่ผ่อนคลายแทรกเข้ามาด้วยค่ะ ก็น่าจะประมาณนั้นค่ะ และสุดท้ายคู่พระนางพ่อจ๋าแม่จ๋าค่ะ อย่างเข้มหัสวีร์แล้วก็มุกดา นรินทร์รักค่ะ ที่ทั้งคู่ฟันฝ่าความรักความแค้นมาจนได้มาลงเอยกัน แบบที่แฟนละครลุ้นกันจนตัวโก่งค่ะ กับฉากหวานสุดๆในพรีเวดดิ้งของปารมิตากับปรินค่ะ ที่ทางผู้จัดเนรมิตฉากนี้ออกมาให้เหมือนจริงมากที่สุดเลยทีเดียวค่ะ เพราะได้อาร์ติสต์ชื่อดังอย่างน้องฉัตรมารับเชิญแต่งหน้าเจ้าสาวให้กับนางเอกของเราค่ะ ถือว่าสวยมากๆทีเดียวค่ะ ชมแล้วต้องบอกเลยนะคะว่าอมยิ้มตามจริงๆค่ะ โอเคค่ะ และนี่ก็เป็นบทสรุปของแต่ละตัวละครค่ะ ก็มีการเล่าเรื่องที่ดีมากๆนะคะ ถ้าเราได้ชมกันแบบทุกฉากทุกตอนนะคะ จะเห็นได้ว่าละครเรื่องนี้นะคะ นอกจากจะให้เราได้ความเพลิดเพลินไปกับตัวละครแล้ว ก็ยังมีการแฝงแง่คิดไว้ในเนื้อเรื่องด้วยเหมือนกันค่ะ อาทิเช่น เรื่องของสถาบันครอบครัว การเอาใจใส่ในครอบครัวให้มีความสมบูรณ์ ลูกๆก็จะเป็นเด็กที่เติบโตมาอย่างมีคุณภาพที่ดีค่ะ อย่างเรื่องนี้นะคะ พระเอกเป็นลูกเมียเก็บค่ะ ที่พ่อพระเอกเนี่ยเก็บไว้อยู่แต่เมืองนอกไม่ให้ใครรู้จัก ไม่ค่อยมีการเอาใจใส่ดูแลทำให้เขาโหยหาความรักจากผู้เป็นพ่อมาโดยตลอด ทำให้เขาเนี่ยมีการแสดงออกมาโดยการเป็นเพลย์บอย รักสนุก จนเขาได้มาเจอกับนางเอก และยิ่งพอรู้ว่าเด็กทั้งสองเนี่ยเป็นลูกของเขาเอง เขาก็อยากที่จะสร้างครอบครัวให้สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ค่ะ ทั้งๆที่รู้ว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่เขาก็พยายามทำทุกวิถีทางให้ถึงที่สุดนะคะ ที่จะรักษาครอบครัวของเขาไว้ให้ได้ค่ะ แต่สุดท้ายความตั้งใจและความพยายามก็จะทำให้เขาประสบความสำเร็จได้ค่ะ และสุดท้ายค่ะ ความรักก็สามารถทำให้คนเปลี่ยนไปในทางที่ดีหรือไม่ดีได้เหมือนกันค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจะต้องมีสติเหมือนกันค่ะ อย่างความรักของคู่รองค่ะ ก็คือคู่ของบอสชนกันแล้วก็มินท์บารมิตาค่ะ ที่รับบทเป็นชนาธิปกับกวินนาค่ะ ซึ่งเดิมทีเนี่ยชนาธิปจะเป็นคาสโนวาตัวพ่อ เพราะถือว่าบ้านรวย พ่อแม่ตามใจ แล้วก็เป็นคนที่เอาแต่ใจใช้แต่เงินค่ะแต่พอมาเจอกับกวินาที่เป็นผู้หญิงที่แก่นๆ ห้าวๆ ไม่อ่อนข้อให้ใคร เข้ามาแบบไม่เหมือนใครค่ะ แล้วก็คอยเตือนสติก็ทำให้เขาเดินทางไปในทางที่ดีได้แบบไม่รู้ตัวค่ะ ซึ่งต่างจากความรักของไตรทศกับเกริกพลค่ะ ก็เป็นความรักอีกแบบค่ะ ที่ไตรทศโดยส่วนตัวเนี่ยแม่อ้อยมองว่าไตรทศเนี่ยก็เป็นคนดีคนหนึ่ง แต่เพราะว่าความรักที่เขารักเกริกพลมากและยอมทำทุกอย่างเพื่อคนที่ตัวเองรัก โดยไม่รู้เลยค่ะว่าแท้ที่จริงแล้วเกริกพลเนี่ยอาจจะไม่ได้รักตนเองเหมือนอย่างที่ตัวเองรักนะคะ แต่เขาก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อคนที่เขารักนะคะ ถึงแม้ว่าทางที่เขาทำนั้นมันจะเป็นทางที่ผิดก็ตามนะคะ ก็เหมือนเป็นการปิดตาข้างเดียวเพื่อให้คนที่ตัวเองรักมีความสุข แต่สุดท้ายค่ะ จุดจบก็ไม่สวยงามค่ะ เพราะเมื่อไตรทศทำไม่สำเร็จนะคะ เขาก็ได้ตีจากไปสร้างความผิดหวังอย่างแรง ทำให้ไตรทศเนี่ยค่ะทำอะไรขาดความยั้งคิดได้ค่ะ ซึ่งบทบาทของตัวละครเรื่องนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตรงกับเรื่องราวที่อาจจะมีให้เห็นกันบ้างในสังคมนะคะ ว่าแต่ว่าเราเนี่ยจะเอาข้อดีส่วนไหนไปเดินต่อก็เท่านั้นเองค่ะ โอเคค่ะ เรื่องนี้ก็ถือว่าจบแบบ Happy Ending นะคะ ก็มีการเดินเรื่อง เล่าเรื่องแบบเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ ไม่ยืดเยื้อ มีความกระชับได้ใจความค่ะ นักแสดงซึ่งก็เป็นตัวเดินเรื่อง ก็ทำออกมาได้น่าประทับใจจริงๆค่ะ ทั้งบทดราม่าที่เข้มข้น จนสามารถทำเอาคนดูน้ำตาไหลตามกันได้ค่ะ แล้วก็ตัดมาที่ความเป็น comedy บ้างนะคะ ก็ทำเอาหลุดขำได้เหมือนกันค่ะ ก็ถือว่าเป็นละครอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่ชมแล้วมีความอินจิ้นมากๆค่ะ ก็มีความหวังเล็กๆนะคะ ว่าในอนาคตเนี่ยเราจะได้ชมละครแนวนี้กันอีกนะคะ นี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็ชอบจริงๆค่ะ และสำหรับเข้มก็กำลังมีผลงานเรื่องเผาขนค่ะ ส่วนมุกดาก็มีละครเรื่องคู่แค้นแสนรักนะคะ ที่ก็กำลังถ่ายทำกันอยู่ในขณะนี้ค่ะ ก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ น่าจะได้ชมกันประมาณปีหน้าค่ะ ทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ค่ะ โอเคค่ะ ชมแล้วยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ